สสค.อ่างทอง ร่วมกับสำนักแรงงานสัมพันธ์ เข้าส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์เชิงรุก ณ บริษัท เบอร่า คาร์บอน ไทยแลนด์ จำกัด มหาชน วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกา นายสมควร สกุลเทวัญพิทักษ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง ร่วมกับสำนักแรงงานสัมพันธ์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่มงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานพื้นที่ สอง เข้าส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์เชิงรุกให้กับบริษัท เบอร่า คาร์บอน ไทยแลนด์ จำกัด มหาชน และสหภาพแรงงานไทยคาร์บอนแบล็ค ในการเตรียมความพร้อมในการเจรจาเกี่ยวกับสภาพการจ้าง เนื่องจากข้อตกลงเดิมกำลังจะหมดอายุในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ เพื่อส่งเสริมให้นายจ้างและลูกจ้างใช้หลักแรงงานสัมพันธ์แบบทวิภาคี ร่วมกันคิด ร่วมกันตัดสินใจ และเจรจาโดยใช้หลักสุจริตใจ ธนพล ชูทัน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง รายงาน